สวัสดีครับทีนี้ก็มาพบกับสิบหน่วยบนแดนลี้ลับนะครับ มาดูว่าสิบหน่วยบนจะได้ตัวเลขอะไรกันมาบ้างสรุปเลยนะครับ อันนี้คือหลักร้อยบน นะครับเอาไปก่อนหลักร้อยบน ได้มาสองตัวคือสามกับสี่ จะเดินต่อหรือไม่ สามสี่ห้างวดที่ผ่านมาถือว่ามันก็เดินเข้า ตรงๆมาตลอดนะครับ วันนี้จะเป็นงวดที่หกว่ามันจะไปต่อได้ไหม และนี่ก็คือสิบหน่วยบนกลุ่มที่หนึ่ง สิบหน่วยบนกลุ่มที่หนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็น สิบหน่วยบนในกลุ่มที่สอง ส่วนในกลุ่มเลขสีน้ำเงินนี้ก็เป็นกลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มที่สามอีก ชุดหนึ่งเหมือนกัน คือตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักสิบหลักหน่วยที่จับคู่ให้มาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะกลุ่มที่หนึ่งที่สองหรือกลุ่มที่สาม ทีนี้จะจับ จับมามันจะจับให้มันชนกันนะมามันจะมาเป็นไปตามที่คาดหวังไหมนะ ให้มันน้อยตัวที่สุดนะให้เป็นกลุ่มน้อยตัวทีนี้ อันนี้จะเป็น เนี่ย แปดสองแปดสี่หนึ่งสองศูนย์สอง จะเป็น ตัวที่คัดออกมาน้อยตัวนะครับ แต่ทีนี้มันมันมีเลขดับ มีเลขดับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีคนก็แบ่งปันเลขดับมาให้ ก็เลยจะลองลองเอามาใช้ดู บอกว่าดับสองกับสาม ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ดับสองกับสามทั้งหลักหน่วยหลักสิบ นะทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ถ้าหลังหลักหน่วยหลักสิบก็หนึ่งสองก็จะไม่มี มันก็เลยจะมีอยู่ตัวโล่งๆ ตัวโล่งๆก็คือกลุ่มนี้ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็แปดสี่แปดศูนย์พวกนี้ อืมเดี๋ยวตัวนี้ขอให้ตัดเป็นเลขดับ คัดออกจากเลขดับมาใส่แล้วกันนะ เนี่ยไอ้แปดสองแปดสี่หนึ่งสองศูนย์สองเนี่ย ดูว่าเมื่อมันบอกว่า ดับเลขสองเลขสาม มันก็จะไม่มีแล้วนี่แปดสองเนี่ย อย่าดับอนาคตก็แล้วกันเด้อ อย่ามาดับตัวเลขอนาคตกันเด้อเนี่ย นี่คือกลุ่มคัดออกมาจากที่เอาเลขดับมาใส่ แต่ยังไม่คัดหมดหรอกแต่คัดเอามาให้ประมาณนี้ คัดจากที่ในกลุ่มนี้แหละทั้งสามกลุ่มสี่กลุ่มนี้ อันนี้เลยเป็นว่า กลุ่มตัวเลขฝั่งนี้ เลขในกรอบนี้เลขในกรอบสีชมพูนี่ เลยจะเป็นตัวเลขที่ เอาเลขดับมาคัดจาก หนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มนี้ เหลือประมาณนี้ แต่อาจจะคัดมาไม่หมดหรอกมันยังเหลือหนึ่งหกด้วย ศูนย์หกก็ยังเหลือเอ่อมีเหลือหนึ่งหก แต่ให้เอาประมาณนี้แหละ นี่คือกลุ่มตัวเลขที่ เอาเลขดับมาจับแล้ว ถ้ามันมา เหมือนทุกครั้ง ก็จะให้เอาเกณฑ์พวกนี้ ไปเป็นตัว สำคัญมากกว่า เป็นตัวแนวโน้มมากกว่าแล้วกันนะครับเป็นตัวแนวโน้มที่น่าจะออกได้มากที่สุด ก็คือในกลุ่มนี้ อันนี้ก็คือหลักร้อยบนนั่นแหละ สามสี่ สองตัวนี้นะครับร้อยบนมาจับตามที่ชอบได้เลย แต่ถ้ามันไปออกในกลุ่มเลขดับอันนั้นก็ดับใครดับมันเลยทีนี้ ดับอนาคตเลยทีนี้ ดับตังในกระเป๋าด้วย ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือกลุ่มที่คัดออกมาที่สุดแล้วก็คือในเนี้ย ใน กรอบสีชมพูนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน ตามบุญวาสนาแต่ละคนนะครับ